กราบสวัสดีครับผมเรียกว่าช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นการรีวิวหรือ Renew อีกรอบหนึ่งนะครับเนื่องจากตอนนี้ครับเราใช้ Samsung Galaxy A55 5G เนี่ยมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะแล้วก็เทียบกับตัว A35 5G ด้วยครับว่าเฮ้ยหลังจากอัปเดตมาเนี่ย1เดือนเต็มเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีอะไรที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดีขึ้นบ้างณปัจจุบันนี้เนี่ยตัว A55 5G เนี่ยราคาเนี่ยเขาปรับเป็นราคาปกติแล้วไม่มีราคาโปรโมชั่นเหมือนช่วงที่เปิดตัวเดือนแรกแล้วต้องเข้าใจไว้ด้วยว่าตอนนี้ A55 5G เนี่ยราคาเต็มครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยงบไม่ถึงจริงๆครับก็ยังมีตัว A35 5G ซึ่งก็เป็นตัวที่ใช้งานที่ค่อนข้างดีเหมือนกันตัวนี้เป็นจอ 6.6 นิ้วเท่ากันทั้งคู่ครับตัว A35 จะเป็นจอ Super AMOLED เหมือนกันเลย 120 Hz เหมือนกันนะแล้วก็ Peak Brightness สูงสุดเหมือนกันทั้งคู่อีกอยู่ที่ 1,000 nits เพราะฉะนั้นจะใช้รุ่นไหนคุณก็ได้จอที่สวยเหมือนกันทั้งคู่เลยถ้าเกิดคุณเน้นเรื่องของการเล่นโซเชียลเรื่องของการดูหนังเนี่ยผมว่าจัดแค่ A35 ก็เพียงพอแล้วนะครับ CPU เนี่ย A35 เนี่ยก็จะเป็นตัวเดียวกับตัวรุ่น A54 รุ่นที่แล้ว Exynos 1380 ครับ 5 นาโนเมตรนะแต่ว่าถ้าเป็นตัว A55 เนี่ยก็จะเป็นตัว Exynos 1480 ก็คือจะใหม่กว่าราคาก็จะแพงขึ้นกว่าด้วยแรม ROM ตัว A35 มันจะมีแค่สเปคเดียวก็คือ RAM 8 ROM 128 ครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว A55 5G เนี่ยจะเป็น RAM 8 ROM 128 แล้วก็ RAM 12 ROM 256 แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยสามารถที่จะรองรับ micro SD card ได้เหมือนกันทั้งคู่ครับอยู่ที่1 TB ทั้งคู่เลยเรื่องของการเล่นโซเชียลผมไม่ได้แตกต่างกันคือมันไหลลื่นดีทั้งคู่อยู่แล้วตรงนี้ถ้าเกิดคุณเน้นแค่เรื่องของการเล่นโซเชียลทั่วๆไปเนี่ยผมว่าจัดแค่ A35 ธรรมดาธรรมดาก็พอแล้วทั้งคู่เนี่ยผมได้ทดลองในเรื่องของการดูหนังเหมือนกันชั่วโมงเสียง 50% แสง 50% ครับแบตเตอรี่ของทั้งคู่ลดลงเท่ากันเลยอยู่ที่ 7% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณใช้แค่นี้ครับเล่นโซเชียลทั่วไปตอบแชทไลน์ตอบดู YouTube ดูหนัง Netflix อะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยจัดแค่ A35 คือเพียงพอมากๆเลยทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเน้นเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทั้งคู่เนี่ยเล่นเกมได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับเริ่มจากเกมแรกคือเกม ROV A35 A55 เนี่ยปรับได้เหมือนกันทั้งคู่คือปรับได้สูงแต่ไม่ได้ถึงกับสุด frame rate ปรับได้ 60 เฟรมสูงสุดแต่ว่าชิปของตัว A55 A55 5G เนี่ยก็ยังต้องรอการ Optimize หรือว่าการปรับแต่งอยู่นะครับตอนนี้ภาพมันยังไม่สวยอะ่ะคือภาพอะตัวกราฟิกในเกมของ ROV มันยังไม่ได้สวยเท่ากับตัว A35 ที่มันแบบรองรับอยู่แล้วเนาะเพราะว่าชิปตัวใหม่ด้วยนะครับตรงนี้จะเห็นได้เลยว่าเวลาเราเล่นเนี่ยตัวโพรงหญ้าเนี่ยมันยังมีความเป็นแฟตๆอยู่เลยมันภาพมันยังเป็นแบบภาพแข็งๆอยู่เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องรอนะครับคือผมก็รอมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนาะก็เป็นเหมือนเดิม A35 ครับ1ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 8% ครับส่วนอุณหภูมิเนี่ยขึ้นมา 9.4 องศาครับในขณะที่ A55 เนี่ยแบตเตอรี่ลดไป 9% อุณหภูมิขึ้นมา 5 องศาเท่านั้นครับตรงนี้ก็เห็นได้ชัดเจนว่า A55 เนี่ยจะแรงกว่าแล้วก็ความร้อนก็จะน้อยกว่า PUBG ครับทั้งคู่สามารถปรับตั้งค่าได้เหมือนกันทั้งคู่เลยครับปรับได้ 2 แบบนั่นก็คือปรับกราฟิก HDR Frame Rate Ultra หรือว่าปรับกราฟิกเป็น Smooth คุณจะได้ Frame Rate เป็น Extreme ทำได้ปรับได้เท่ากันเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ A35 แบตเตอรี่ลดไป 9% ครับอุณหภูมิขึ้นมา 8.8 องศาในขณะที่ A55 เนี่ยแบตเตอรี่ลดไปเยอะกว่าครับอยู่ที่ 13.3% ครับอุณหภูมิขึ้นมา 6.1 องศาก็คือร้อนน้อยกว่านั่นเองทั้งคู่เล่นได้ติดนิ้วเหมือนกันทั้งคู่ครับ Call of Duty ครับ A35 ปรับได้ 2 แบบครับจะปรับกราฟิก High Frame Rate เป็น Very High หรือว่าปรับกราฟิก Low Frame Rate Max ส่วน A55 เนี่ยจะปรับกราฟิกได้แบบเดียวก็คือเป็น Very High แล้วก็ Frame Rate Max เลยก็คือปรับได้ค่อนข้างสูงกว่านั่นเอง A35 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 9% ครับอุณหภูมิขึ้นมา 7 องศาในขณะที่ A55 แบตเตอรี่ลดไป 14% อุณหภูมิขึ้นมา 7.4 องศาอุณหภูมิเนี่ยใกล้เคียงกันแต่แบตเตอรี่เนี่ย A55 เนี่ยจะค่อนข้างลดเยอะกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของชิปตัวใหม่เนาะที่ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาตัวเกมซึ่งก่อนหน้านี้ตอนเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยตัว A55 เนี่ยปรับอะไรไม่ได้เลยกราฟิกนี่ปรับได้เป็น low อย่างเดียวเลยนะแล้วก็ frame rate ก็ไม่ได้สูงมากแต่ว่าตอนนี้เกมมันอัปเดตมาให้ใหม่อ่ะก็เลยปรับได้เป็นแบบ very high แล้วก็ frame rate เป็น max แล้วเกม Asphalt 9 ครับทั้งคู่เนี่ยเป็นแบบ high ทั้งคู่แล้วก็ frame rate เป็น 60 เฟรมเหมือนกัน A35 ครับแบตเตอรี่ลดไป 20% ครับอุณหภูมิขึ้นมา 5.1 องศาในขณะที่ A55 เนี่ยแบตเตอรี่ลดไปเพียง 15% เท่านั้นครับอุณหภูมิขึ้นมา 4.9 องศาซึ่งใกล้เคียงกันเหมือนกันทั้งคู่เลย Genshin Impact ครับปรับเป็น default เดิมของที่เขาตั้งค่ามาให้จะเป็น low แล้วก็ frame rate อยู่ที่ 30 เฟรม A35 แบตเตอรี่ลดไป 15% ครับอุณหภูมิขึ้นมา 7.4 องศา A55 แบตเตอรี่ลดไป 15% อุณหภูมิขึ้นมา 9.2 องศา A55 จะร้อนกว่าแต่แบตเตอรี่ลดพอๆกันเท่ากันเลยการใช้งานนะในเรื่องของการเล่นเกมโดยรวมเนี่ยผมว่า A35 ยังคงเสถียรภาพดีกว่า เพราะว่าเป็นชิปของรุ่นปีก่อน ซึ่งมัน optimize กับเกมหลาย ๆ เกมมาเป็นปีแล้วไง พูดถึงว่าในอนาคตครับตัว A55 ชิปตัวใหม่เนี่ยมันมีประสิทธิภาพ performance ที่ค่อนข้างแรงกว่าดีกว่า ถ้าเกิดเขา optimize ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ผมเชื่อว่า performance จะดีขึ้นกว่านี้อีกแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ก็มาอัปเดตในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้าง ทีนี้ในเรื่องของการถ่ายภาพครับสเปคกล้องของทั้งคู่จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยครับโดยรวมเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันมาก กล้องเลนส์หลักเนี่ยของตัว A35 หรือว่า A55 เนี่ยกล้องเลนส์หลักจะเป็นตัวเดียวกันเลยครับที่ 50 ล้าน f 1.8 Ultra Wide จะแตกต่างกันแล้ว A35 จะเป็น 8 ล้าน f 2.2 ส่วน A55 จะเป็น 12 ล้าน f 2.2 เลนส์ macro ให้มาเหมือนกันเลยก็คือ 5 ล้าน f 2.4 นะครับอัดวิดีโอกล้องหลังสูงสุดที่ 4K 30 เฟรมเหมือนกัน กล้องหน้าก็มีความแตกต่างครับ A35 จะเป็น 13 ล้าน f 2.2 แต่ว่า A55 จะเป็น 32 ล้าน f 2.2 อัดวิดีโอกล้องหน้าได้เหมือนกันครับ อยู่ที่ 4K 30 เฟรม มันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยตรงที่เลนส์ Ultra Wide เท่านั้นที่วิดีโอเนี่ยของ A35 จะได้แค่ Full HD แต่ว่าของตัว A55 เนี่ยจะได้เป็น 4K 30 เฟรมทุกเลนส์ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณและขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณด้วยเนาะกล้องหน้ามีความใกล้เคียงกันมากๆครับแทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะ มันจะต่างกันนิดหน่อยในเรื่องของ skin tone สีสันเนี่ยผมแอบตกใจว่าเฮ้ย A55 เนี่ยสีสันเนี่ยจะอิ่มกว่าของ A35 บางสภาพแสงเนี่ย A55 ก็จะมีความคมกว่านิดหน่อยด้วย เรียกว่าดีขึ้นตาม rate ราคาจริงๆ ในเรื่องของกล้องหน้าเพราะว่าความละเอียดก็ไม่เท่ากันด้วยเซ็นเซอร์เป็นคนละตัวกันเนาะกลางคืนเนี่ยสามารถถ่าย night mode ได้เหมือนกันทั้งคู่ครับเพียงแต่ว่า A55 เนี่ยจะเก็บ detail ได้ค่อนข้างดีกว่าในที่แสงน้อยมากๆ A35 เนี่ย noise ค่อนข้างเยอะกว่ามากๆเลยนะซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องของตัวเซ็นเซอร์กล้องหน้าที่ A55 เนี่ยจะให้มาดีกว่าตัว A35 เนี่ยน่าจะต้องรอเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ช่วยด้วย สิ่งที่มันแตกต่างกันขนาดนี้มันมีผลพวงมาจากตัวชิป CPU ด้วยที่มันไม่เหมือนกันวิดีโอในกล้องหน้าอาจได้ที่ 4K 30 เฟรมเหมือนกัน แต่ว่า A55 เนี่ยสีสันจะ soft กว่านะแล้วก็ A35 เนี่ยสีสันค่อนข้างที่จะสดอิ่มมากกว่า ความไหลลื่นเนี่ย smooth เหมือนกันการสั่นก็ทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันครับตรงเนี้ยเลือกใช้ตามความชอบได้เลยกลางคืนจะมีภาพย้อยภาพซ้อนทั้งคู่ครับเพราะว่าใช้ซอฟต์แวร์ EIS ในการทำการกันสั่นทั้งคู่ A35 เนี่ย noise จะค่อนข้างเยอะกว่ามากเลยนะในขณะที่ A55 เนี่ย noise ค่อนข้างจะเนียนกว่า แล้วก็เก็บ detail ค่อนข้างคมใกล้เคียงกัน มันก็ดีตาม rate ราคาจริงๆ กล้องหลังเลนส์หลัก detail เนี่ยดีเหมือนกันทั้งคู่ครับไม่ได้แตกต่างกัน มันจะแตกต่างกันตรง white balance นี่แหละที่ A35 เนี่ยจะติดไปทางอมฟ้าส่วน A55 เนี่ยจะติดไปทางอมเหลืองซึ่ง A55 เนี่ยจะเหมือนสภาพแสงจริงมากกว่า สีสันของ A55 ก็จะอิ่มแล้วก็สดกว่า A35 เหมือนเขาจะพยายาม diff white balance แก้แสงเหลืองมากเกินไปจนทำให้แสงเหลืองมันไม่มีเลยอ่ะมันก็กลายเป็นติดอมฟ้าติดอมขาวไปหมด ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของเฟิร์มแวร์ที่ A35 ก็อาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขตรงนี้นะครับ Ultra Wide A55 จะมีความกว้างกว่าเล็กน้อยครับ สีสันของ A55 เนี่ยจะสดอิ่มกว่าใสกว่า ส่วน A35 จะติด soft อ่อนนุ่ม คล้ายๆกับเลนส์หลักขึ้นอยู่กับความชอบของคุณแหละ Portrait ครับ ตัดขอบได้ดีไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ A55 เนี่ยสีสันจะค่อนข้างอิ่มมากกว่านะครับในขณะที่ A35 สีค่อนข้างซีดไปหน่อยทำให้หน้าตัวแบบเนี่ยดูป่วยไปเลย คือจากที่ตัวแบบแต่งหน้าแต่งตามาเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยหน้าก็แบบซีด ปากก็ซีด ผมว่ามันซีดไปนะครับในส่วนตัวของผมนะ แต่ว่าถ้าใครชอบก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของสไตล์ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ Night Mode ครับ A35 จะเน้นสี soft อ่อนมากกว่านะไม่ได้อิ่มสดเท่ากับตัว A55 แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยในบางภาพนะ white balance ก็จะเพี้ยนไปมาสลับกันไปอ่ะนะซึ่งอาจจะต้องรออัปเดตเฟิร์มแวร์ทั้งคู่เหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมนะ contrast ของตัว A55 เนี่ยยังคงดีกว่าตาม rate ราคาจริงๆ ก็ถ้าจะเลือกใช้จริงๆ ในระหว่าง 2 รุ่นนี้ผมว่าตัว A55 ก็จะถ่าย Night Mode ค่อนข้างดีกว่าวิดีโอกันบ้างครับอัดได้ที่ 4K 30 เฟรมทั้งคู่เหมือนกันในกล้องหลังเลนส์หลักทำได้เหมือนกันทั้งคู่ครับนะไม่ได้แตกต่างกันนะสีสันการกันสั่นทำได้ดี โดยรวมเนี่ยผมว่าไว้ใจได้ทั้งคู่เลยกลางคืนเนี่ยก็ทำได้ดีนะ detail สีสันเนี่ยทำได้ดีเหมือนกันเลยนะแต่ว่าภาพย้วยภาพซ้อนเนี่ยมีเหมือนกันอีกไม่ได้แตกต่างกัน สีสันของตัว A55 เนี่ยจะมีความสดกว่า แล้วก็ contrast ก็จะมีความอิ่มมากกว่า Ultra Wide ความละเอียดจะไม่เท่ากันละของ A55 จะได้เปรียบครับ จะได้ที่ 4K 30 แต่ว่า A35 จะได้แค่ Full HD 30 มุมมองเนี่ย A55 เหมือนจะกว้างกว่านิดหน่อย ก็เหมือนกับภาพนิ่งเลยนะ การสั่นทำได้ดีนิ่งเหมือนกันทั้งคู่ครับ สีสันในอิ่มเหมือนกันเลย ไม่ได้แตกต่างกัน กลางคืนครับเป็นวุ้นเลย เละเหมือนกันทั้งคู่ แต่ว่า A55 เนี่ย noise เยอะกว่าตามความละเอียด เพราะว่าเขาอัดได้ที่ 4K ยิ่งความละเอียดเยอะมันก็ยิ่งทำให้เห็น noise เยอะนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดไม่อยากให้เห็น noise เยอะก็ต้องลดความละเอียดมาเป็น Full HD แต่เอาจริงๆนะ ถ้าเทียบความละเอียดเท่ากันนะผมว่ามันก็ noise less พอๆกันเลยอะนะในเลนส์ Ultra Wide ของเราโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องด้านอื่นๆเนี่ยจากที่ผมไปลองใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับสัญญาณเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของ GPS ต่างๆนาไม่แตกต่างกันเหมือนกันทั้งคู่ คือโดยรวมในเรื่องของการใช้งานอย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเกิดคุณเน้นเรื่องของการเล่นเกมในอนาคตเนี่ยถ้าอัปเดตเฟิร์มแวร์นิ่งแล้วเนี่ยผมว่า A55 จะมีภาษีที่ค่อนข้างดีกว่าอยู่แล้ว ตาม rate ราคาตามชิป CPU ที่ใหม่กว่า แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นคนที่เน้นเรื่องของการใช้งานที่โหดอะไรมากนักนะ ผมว่า A35 มันก็เป็นตัวเลือกที่ดีประหยัดไปได้หลายพันเลยนะครับ คุณก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นได้เนาะแล้วก็เรื่องของ feeling ในการใช้งานเนี่ยไม่ได้แตกต่างกัน ถ้าคุณใช้งานทั่วไปตอบแชทเล่นโซเชียลดูหนังดู YouTube ฟังเพลงพอๆกันไม่ได้แตกต่างกันในราคาส่วนต่างตรงนี้มันมีเหตุผลของมัน เพราะว่า A35 เนี่ยมันจะมีสเปคเดียวคือ RAM 8 ROM 128 แต่ถ้าในความจุเท่ากัน A55 จะแพงกว่าประมาณ 2,000 บาท ถ้าเพิ่มความจุเป็น RAM 12 Storage 256 ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก มันก็จะต่างกับตัว A35 ขึ้นไปอีกประมาณ 4,000 บาท อันนี้ก็อยากจะให้ชั่งใจว่าคุณใช้แค่ไหน ผมบอกเลยทั้งคู่เนี่ย feeling ดีทั้งคู่ แล้วก็ในเรื่องของ การอัปเดตเนาะมันก็ยังไม่ได้สมบูรณ์ณตอนนี้หลังจากที่ใช้มา 1 เดือนเนี่ยมันค่อยๆที่จะอัปเดตแก้ให้มาทีละนิดทีละหน่อยแล้ว เชื่อว่าไม่นานหรอกประมาณเดือน 2 เดือนเนี่ยผมว่าน่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วในเรื่องของเฟิร์มแวร์นะครับตรงนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังเนาะถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงหรือใครที่ซื้อไปแล้ว ใช้แล้วเกิดปัญหานู่นนั่นนี่ลองคอมเมนต์แชร์กันไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับผมเชื่อว่า Samsung เนี่ยเขาดูอยู่แล้วเขาก็จะเอาคอมเมนต์ของเพื่อนๆ feedback ของ user หลายๆ คนที่ใช้แล้วเกิดปัญหาเนี่ยเอาไปปรับปรุงแก้ไข แล้วก็อัปปล่อย patch อัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวใหม่มาให้แน่นอนฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ Samsung Series A ก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ